สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
Let's synchronize.
ถ้าจะให้พูดถึงสัตว์นักล่า หลายๆคนนะคะ คงจะนึกถึงสัตว์นักล่าที่ดุดันแล้วก็โหดร้าย อย่างเช่นเสือ สิงโต ฉลาม หรือว่าจระเข้กันใช่ไหมคะ แต่ในธรรมชาติของเรานั้น ยังมีนักล่านะคะ ชนิดอื่นที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีขนาดที่ใหญ่โต เหมือนอย่างเช่นพวกเสือฉลามหรือจระเข้ แต่ถ้าว่าพวกมันนะคะ มีวิธีการจัดการที่บอกได้เลยค่ะว่าทั้งโหดเหี้ยมและอำมหิตซะยิ่งกว่าสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ซะอีกนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรากันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ตาย ตาย
ตั๊กแตนตำข้าว ตั๊กแตนตำข้าว หลายคนนะคะ คงจะรู้จักกับเจ้าตั๊กแตนตำข้าว และอาจจะเคยได้ยินถึงความเป็นนักล่าที่โหดเหี้ยมของมันกันมาแล้ว แน่นอนนะคะว่าสำหรับเจ้าตั๊กแตนตำข้าวนั้น พวกมันคือนักล่าที่โหดร้าย แต่นอกเหนือจากพฤติกรรมการล่าที่โหดร้ายของมันแล้ว พวกมันยังมีพฤติกรรมสุดสยองที่จะเกิดขึ้นในทุกช่วงฤดูผสมพันธุ์ และสำหรับตัวผู้แล้วนะคะ การที่พวกมันย่างเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์ นั่นหมายความว่าเวลาของพวกมันใกล้สิ้นสุดลง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเมียเลือกคู่ครอง และเริ่มลงมือทำการผสมพันธุ์ มันนะคะก็จะค่อยๆกัดกินหัวของตัวผู้แบบทั้งเป็น ในขณะที่ตัวผู้นะคะกำลังผสมพันธุ์อยู่ และในที่สุดตัวผู้ที่โหยหาความรักก็ต้องกลายไปเป็นอาหาร เพื่อเพิ่มพลังงานให้กับตัวเมีย ในระหว่างที่ทำการผลิตไข่ของมันนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าสำหรับตั๊กแตนตำข้าวตัวผู้แล้ว ชีวิตนี้ยอมตายเพื่อเธอจริงๆนะคะ หิ่งห้อยโฟทูริส สำหรับตั๊กแตนตำข้าวตัวผู้ แม้ว่าพวกมันจะถูกกัดกินในขณะที่พวกมันกำลังทำการผสมพันธุ์ แต่นั่นนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการเสียสละที่ไม่สูญเปล่า เพราะยีนของพวกมันนะคะได้ถูกถ่ายทอดไปสู่ไข่ของตัวเมียสำเร็จ แต่ทว่ายังมีแมลงที่โชคร้ายกว่าเจ้าตั๊กแตนตำข้าวตัวผู้อยู่ด้วยนะคะสำหรับแมลงนะคะอย่างหิ่งห้อยโฟทูริสนั้น ในตัวเมียของหิ่งห้อยชนิดนี้สามารถที่จะลอกเลียนแบบสัญญาณแสงของตัวเมียที่เป็นหิ่งห้อยต่างสายพันธุ์ได้ เพื่อที่จะหลอกล่อนะคะให้ตัวผู้ของหิ่งห้อยต่างสายพันธุ์หลงกลและบินเข้ามาหามัน แต่ก่อนที่ตัวผู้เหล่านั้นจะรู้ตัวว่าไม่ใช่ตัวเมียที่พวกมันตามหา มันก็สายไปซะแล้วล่ะค่ะ เพราะพวกมันนะคะจะถูกแม่หิ่งห้อยสาวตัวร้ายกินจนตายซะก่อนนั่นเอง เรียกได้ว่าต้องตายตั้งแต่ยังไม่มีโอกาสได้สืบเผ่าพันธุ์ ช่างเป็นแมลงตัวผู้ที่น่าสงสารจริงๆนะคะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
งูย่า สำหรับงูพิษอ่อนนะคะ อย่างเจ้างูย่าที่แม้มันจะเป็นงูที่ไม่ได้เป็นอันตรายกับมนุษย์ แต่ทว่าพวกมันมีวิธีการกินที่เรียกได้ว่าโหดเหี้ยมไม่สมกับหน้าตาเลยนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วงูทั่วไปจะกินเหยื่อที่ตายสนิทแล้วเท่านั้น นั่นก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ แต่สำหรับเจ้างูย่านั้น พวกมันจะใช้วิธีการกินแบบทั้งเป็นค่ะ นั่นก็คือการกลืนเข้าไปแบบทั้งตัวในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เรียกได้ว่าแม้สัตว์พวกนี้จะโชคดีที่ไม่โดนรัดจนกระดูกเละ หรือโดนฉีกเป็นชิ้นๆก่อนที่จะกินเข้าไป แต่พวกมันก็ต้องตายอย่างทรมาน ด้วยการขาดอากาศหายใจอยู่ภายในท้องของเจ้างูย่านั่นเองนะคะ ปลาแลมเพล แม้นักล่าก่อนหน้านี้จะดูโหดเหี้ยมแล้วก็น่ากลัวแล้ว แต่ถ้าลองได้พบนะคะกับเจ้านักล่าที่ไม่มีขากรรไกรแถมยังมีลักษณะลำตัวนะคะ เหมือนกันกับปลาไหล อย่างเจ้าปลาแลมเพลตัวนี้แล้วก็จะต้องหลอนสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เจ้าปลานะคะที่มีปากเป็นวงกลมที่มาพร้อมฟันอันแหลมคมยั่วเยะและน่ากลัวที่พร้อมจะใช้ปากชวนหลอนของมันนั้นเกาะติดไปกับเหยื่อ พร้อมทั้งใช้ฟันและก็ลิ้นครูดเอาเนื้อของเหยื่อออกไป เพื่อให้เลือดนั้นไหลผ่านได้สะดวก และเมื่อมันนะคะดูดเลือดเหยื่อจนเหยื่อแห้งตายแล้ว มันก็จะสลัดเหยื่อตัวเก่าทิ้งไป และมองหาเหยื่อใหม่ของมันต่อไปนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปลาแวมไพร์ที่น่าสยดสยองจริงๆนะคะ ปลาแคนดิรู นอกเหนือจากเจ้าปลาปิรันย่าแล้ว หนึ่งในสัตว์น้ำนะคะที่ทำให้ชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มน้ำแอมะซอนหวาดกลัวมาก ก็คือเจ้าปลาแคนดิรูตัวนี้ล่ะค่ะ แม้เจ้าปลาชนิดนี้จะมีขนาดตัวที่เล็กมาก โดยมีความยาวเพียงแค่หนึ่งนิ้วครึ่งเท่านั้นเอง แต่ทว่าวิธีการโจมตีของมันนั้นชวนหลอนมากเลยล่ะค่ะ โดยมันจะใช้ปากอันแหลมคมเกาะแล้วก็กัดกินเลือดของเหยื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะชอบว่ายนะคะ เข้าไปในช่องเหงือกของปลาชนิดอื่น เพื่อเกาะกินเลือดเป็นอาหาร ซึ่งชนพื้นเมืองนะคะ เชื่อว่าถ้าหากลงไปเล่นน้ำโดยที่ไม่สวมเสื้อผ้า ปลาชนิดนี้ก็จะเข้าไปในตัวผ่านทางช่องรูต่างๆ ในร่างกายของมนุษย์เรา และเข้าไปดูดเลือดของเรา เช่นเดียวกันกับที่มันทำกับปลานั่นเองนะคะ ทั้งนี้แม้จะเป็นที่ร่ำลือถึงความสยดสยองของมัน ว่าสามารถเข้าไปยังท่อปัสสาวะ หรือว่าช่องทางอื่นของมนุษย์ได้ ก็มีรายงานนะคะ การโจมตีของปลาชนิดนี้เพียงไม่กี่ครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ประมาทไม่ได้นะคะว่าพวกมันคือปลาที่อันตรายที่สุด เพราะเมื่อมันนะคะเป็นสัตว์ปรสิตที่สามารถจะอาศัยอยู่ในสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อดูดเลือดเป็นอาหารได้กับมนุษย์เรา พวกมันก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ พืชกินแมลง จากสัตว์ที่ว่าร้าย เรามาดูการล่าของพืชที่เรียกได้ว่าโหดเหี้ยมไม่แพ้สัตว์ อย่างเจ้าพืชกินแมลงกันบ้างดีกว่าค่ะ พืชกินแมลงนะคะ แทบทุกชนิดจะมีกับดักไว้สำหรับหลอกล่อ เพื่อให้เหยื่อนั้นหลงกลและติดกับ หลังจากนั้นนะคะ มันจะหลั่งน้ำย่อยออกมา เพื่อย่อยสลายเหยื่อแบบทั้งเป็น เพื่อได้มานะคะ ซึ่งธาตุอาหารที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพวกมันนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นพืชที่มีกลไกการฆ่าที่น่ากลัวมาก นี่ดีนะคะ ที่มันเป็นเพียงแค่พืชขนาดเล็ก ที่ถ้าลองมีขนาดที่ใหญ่โตสมบูรณ์เท่ากับมนุษย์ขึ้นมาล่ะคะ ไม่เพียงแค่แมลงเท่านั้น สัตว์หรือมนุษย์ก็มีโอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อของพวกมันได้เช่นกันนะคะ แตนเบียน มากันที่แมลงตัวร้ายกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับแมลงนะคะ อย่างเจ้าแตนเบียนนั้น พวกมันมีวิธีการจัดการกับเหยื่อ โดยที่เหยื่อไม่ทันรู้ตัว เจ้าสัตว์นักล่าในคราบปรสิตที่จะใช้การวางไข่ไว้ภายในร่างกายของหนอน และเมื่อไข่ของมันนะคะ เริ่มฟักออกเป็นตัว แล้วลูกน้อยของมันก็จะค่อยๆกัดกินร่างกายของหนอนที่มันอาศัยไปทีละส่วนละส่วน จนสุดท้ายหนอนตัวนั้นก็จะตายไป แต่ก็มีบางชนิดนะคะ ที่จะกัดกินจนโต แล้วก็จะค่อยๆคลานออกมาเพื่อเข้าสู่ระยะดักแด้ ส่วนเจ้าหนอนที่มันอาศัยนะคะ ก็จะคอยอยู่เป็นบอดี้การ์ดให้ไปจนกว่ามันจะฟักออกและก็ตายลงนั่นเอง ซึ่งแม้ว่าเจ้าแตนเบียนะคะ จะดูเป็นสัตว์นักล่าที่ชาญฉลาดและน่ากลัว แต่พวกมันกลับมีประโยชน์ต่อเกษตรกรเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะมันจะช่วยกำจัดเจ้าหนอนร้ายที่เป็นตัวทำลายผลผลิตของเกษตรกรนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าไม่ได้มีเพียงแค่สัตว์นักล่าขนาดใหญ่เท่านั้น ที่จะมีวิธีการล่าที่โหดร้าย แต่สัตว์ตัวเล็กนะคะ อย่างเช่นพวกแมลง หรือแม้กระทั่งพืช ก็มีวิธีการกำจัดเหยื่อที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน แถมถ้าหากว่าพวกมันนะคะ มีขนาดใหญ่พอๆกับสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็คงจะหลอนไม่น้อยเลยนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ